พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่ารอยเท้าสัตว์บกในโลกนี้ รวมได้อยู่ในรอยเท้าช้าง จะใหญ่โตแค่ไหนก็เหยียบลงไปในรอยเท้าช้างได้ เพราะช้างมันใหญ่กว่า คุณงามความดีกุศลธรรมทั้งหลาย จักรวมลงอยู่ในความไม่ประมาท ถ้าผู้ใดไม่ประมาทเสียแล้ว บุคคลนั้นจักยังประโยชน์ตนให้เกิดขึ้นได้ ถ้าประมาทในตอนหนุ่ม ก็จงตั้งใจใหม่ในตอนที่วัยกลางคน ถ้าวัยกลางคนยังประมาท ก็จงถือเอาประโยชน์ให้ได้ด้วยความไม่ประมาทในวัยสุดท้าย เรียกว่าปัจฉิมวัย เมื่อไม่ประมาทแล้วเราก็จะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้น แต่นี้ประมาทเหลือเกิน ปีหนึ่งจึงจะถือว่าเป็นปีใหม่ ในทางศาสนานั้น ท่านไม่ให้เราหลงใหลถึงขนาดนั้น วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ ส่วนวันเดือนปีที่เคลื่อนคล้อยนั้นให้เข้าใจว่าแม้จะใหม่เท่าไหร่อายุก็เก่าไป อัจจยันติ อโหรตา ชีวิตัง อุปรุชฌติ วันคืนเคลื่อนคล้อยชีวิตก็น้อยเข้าไปทุกที อัจเฉวะ กิจจมาตัปปัง โก ชัญญา มรณัง สุเว คุณงามความดีเป็นสิ่งที่จะต้องกระทำในวันนี้ เพราะเราไม่สามารถจะรู้ได้ความตายจะมาถึงเราแม้ในวันพรุ่งนี้ นะ หิ โน สังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา ไม่มีใครสามารถจะผัดเพี้ยนกับพญามัจจุราชซึ่งมีเสนามากได้